สอนเฉยๆเมื่อสักครู่ผมไปเดินกับคุณแม่ นะครับพอดีจะซื้อผลไม้เข้าบ้านก็คือช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะช้อปปิ้งหรือใดๆนะครับนอกเหนือจากการที่จะมาร้องเพลงวันนี้นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ The Skin Doctor นะครับ เราก็จะไปขายอีกใช่ครับใช่ครับก็ต้องขายสิครับ ต้องขายสิครับ เพราะว่าของมันดีจริงนะครับแล้วก็ เลยไปช้อปปิ้งนะครับทีนี้เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันมีกล้วยอยู่ นะครับมีกล้วยอยู่ผมก็เลย ถามคุณแม่ว่าจะเอากล้วยเนี่ยกี่หวี แต่ผมถามเป็นภาษาใต้ด้วยความคุณแม่เป็นคนใต้ครับก็ถามว่ากี่หวีกี่หวี พนักงานได้ยินด้วยความหวังดีเดินมาบอกว่าอ๋อกีวีอยู่แผนกตรงไปขวามือค่ะ ผม ก็ เอาครับ แล้วผมก็หยิบกล้วยแล้วเขาก็งง ผม ก็ไม่กล้าพูดอะไรนะครับก็ได้แต่หยิบกล้วยแล้วเดินออกมาแล้วก็เขาก็นั่งดูแบบตกใจนะว่าสุดท้ายผมก็ต้องเดินตรงไปแล้วก็ไปหยิบกีวีมาด้วย รับผิดชอบอีก น่ารักดีนะครับคนที่นี่น่ารักมากนะครับ อ๋อดื่มน้ำใช่ไหมครับได้ครับแล้วทำไมผมต้องดื่มน้ำตอนที่คนดูสั่งเลยเนี่ย ผมครับ โอ้พี่เขาน่ารักมากเลยครับ พี่ผมมาก อะไรนะฮะ ผมชมพี่เขาอยู่ อ๋อแล้วท่านบอกว่าอ๋อนนท์น่ารักใช่ไหมครับ เฮ้ยก็ต้องรักแล้วแหละ ต้องรักแล้วแหละเดี๋ยวติดไม้ติดมือบ้างเครื่องมือเนี่ยรักติดไม้ติดมือบ้าง รักแหวนเหรอครับ โอเคยังอยู่ครบยังอยู่ครบผมระแวงจริงนะครับ ทุกคนครับไม่รีบกลับบ้านกันใช่ไหมฮะ ถ้างั้นผมจะร้องอีกเพลงได้ไหมครับ โอ้โหนี่น้ำเสียงดูไม่ค่อยชื่นมื่นเลยครับเนี่ย อ๋อ นี่คือจริงๆเราแถมเลยนะเนี่ย พอรู้สึกว่าจริงๆคนดูมารอนานมากนะครับแล้วก็ อะไรนะอ๋อด้านนี้บอกไม่รีบไปงานถัดไปเหรอ ไม่นัดกับด้านนี้ด้านนี้บอกเล่าต่ออีก3เพลงเลย งั้นร้องกันอีกสักเพลงไหมฮะ เพลงต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบความหมายมากนะครับทุกครั้งที่เอาไป